ค่ะเด็กๆมาเจอกันนะคะในหมวดภาษาค่ะ วันนี้อาจารย์สุภาจะให้เด็กๆได้เขียนชื่อสัตว์กันนะคะ เราจะมีสัตว์ต่างๆวางไว้แล้วให้เด็กๆทำไมคะลองสะกดแล้วก็เขียนชื่อสัตว์ต่างๆนะคะ มาเขียนกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆดูสิคะอาจารย์สุภาจะมีสัตว์หลายตัวมาให้เด็กๆดูเลย เราจะเริ่มเขียนกันเลยนะคะตัวที่หนึ่งเลยค่ะ ตัวนี้ตัวอะไรคะเด็กๆโอ้มันบินมาเลยค่อยๆบินมาบินมาบินมา ตัวอะไรคะ ค่ะ นกค่ะเราจะใส่ไว้เลยนะคะ นอดูนะคะเราหมุนหัวลงมานอ หมุนไปข้างหลังก นก นกนก นกนกค่ะเด็กๆได้คำว่านกแล้ว ต่อไปตัวที่สองของเราอบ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 ตัวอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องเลยกบค่ะเราก็จะเขียนว่า กบกกกบบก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 บ เด็กๆสะกดตามด้วยนะคะ เด็กๆจะได้เขียนได้ แล้วก็สะกดก่อน ก่อนที่จะเขียนเลย เอานอนหน่อยสิจ๊ะคุณม้า ตัวอะไรคะ ม้าค่ะ ม้ามมอ มอ เห็นไหมคะ อา มา มาโทม้า มอ อา มา มาโทม้า มอ อามา มาโทม้าตัวนี้อยู่ในน้ำค่ะ โอ้ยอะไรเอ่ย หอย หอ หอ หอมันจะเขียนยากนิดนึง เด็กๆต้องดูนะคะ หอ เออ อ อยอ หอย หอ อยอ หอย หอ อยอ หอยตัวสุดท้ายของเราเลยกับกาบ ตัวนี้เป็นไงคะ ว่ายน้ำก็ได้ เห็นไหมคะกับกาบไข่ก็กินมีประโยชน์เลย เป็ดค่ะ เป็ด เป เป ปอนะคะ เอ ปอ ไม้ไต่คู้ ดอ เป็ด อาจารย์สุภาจะสะกดเรียงทีละตัวเลย เพื่อให้น้องๆ หรือเด็กๆ นะคะ เขียนได้นะคะ ถ้ามันเป็นสระลดรูป มันก็จะอ่านว่า ปอเอะดอเป็ดนะคะ แต่น้องจะเขียนไม่ถูก เราก็สะกดตามตัวเลย เอ ปอ ไม้ไต่คู้ ดอ เป็ด เอ ปอ ไม้ไต่คู้ ดอ เป็ด อีกครั้งหนึ่งนะคะ นก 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 กบ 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 มอา มา มาโท ม้า หอ อย หอย หอ อย หอย เอ ปอ ไม้ไต่คู้ ดอ เป็ด เอ ปอ ไม้ไต่คู้ ดอ เป็ด ค่ะ นก กบ ม้า หอย เป็ด เห็นไหมคะ พอเราสะกดได้แล้วเราก็สามารถอ่านได้เลยค่ะ ค่ะ เด็กๆลองไปเขียนดูนะคะ สะกดคำที่เราเห็นอยู่ทั่วไปเลย เราเดินไปเจออะไรเราก็สะกดเลยนะคะ แล้วก็อาจจะว่างๆ เด็กๆก็มาเขียนได้นะคะ เพิ่มพูนคำศัพท์นะคะ แล้วก็สามารถเขียนตัวหนังสือได้เยอะๆค่ะ สวัสดีค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็เพื่อให้เด็กๆทำไมคะ ได้เรียนรู้ชื่อสัตว์ แล้วก็สามารถเขียนชื่อของสัตว์ต่างๆได้นะคะ วันนี้เราจะเขียนสัก 4 ตัวหรือ 5 ตัวนะคะ แล้วเด็กๆก็ไปทดลองเขียนคำอื่นๆเลยที่เด็กๆเคยเห็นที่บ้าน อาจจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะคะ ที่เด็กๆเห็น เช่นไก่ หรือว่านก หรือว่าเป็ดที่มันมาที่บ้าน ไก่นกที่มันบินมา หรือว่าจิ้งจกเดินมา เราลองสะกดแล้วเราก็เขียนคำกันนะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆเขียนคำหลายๆคำเลยนะคะ เพื่อฝึกภาษาของเราค่ะ แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ ในการเขียนด้วย จะได้เขียนภาษาได้ถูกต้องนะคะ ตัวหนังสือว่าหมุนหัวอย่างไรนะคะ ค่ะ